วันนี้มีเรื่องที่แบบว่าดีมากครับหนึ่งเรื่องนะครับทำตัวยุ่งๆความตายจะลืมคุณเองนะอันนี้เป็นเรื่องที่คนรอดชีวิตมาจากการเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย วันนี้มีเรื่องที่แบบว่าดีมากครับหนึ่งเรื่องนะครับนั่นคือเรื่องของมิสเตอร์สตามาติสนะครับซึ่ง เขาบอกว่าทำตัวยุ่งๆความตายจะลืมคุณเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คนรอดชีวิตมาจากการเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับเรื่องมีอยู่ว่านะครับมิสเตอร์สตามาติสนะครับป่วยเป็นมะเร็งเสร็จแล้วนะครับก็อยู่ที่อเมริกาตรวจเจอนะครับมิสเตอร์สตามาติสนะครับอพยพไปอยู่อเมริกาทำอาชีพช่างทาสีนะครับอยู่ที่โอไฮโอนะครับจนมีบ้านมีรถมีลูกนะครับแล้วก็กำลังชีวิตกำลังสบายเลยอายุ 60 ปีก็พบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ผ่าตัดไปก็ไม่ได้แล้วนะครับหมอเลยบอกว่าชีวิตเขาอยู่ได้อีกไม่กี่เดือนทางเลือกที่เหลือก็คือให้เคมีบำบัดซึ่งเขาอะทำได้ฟรีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตลอดชีวิตการทำงานเนี่ยได้ซื้อประกันสุขภาพไว้สตามาติสเนี่ยก็เสียใจนะครับแต่ก็ยังดีที่ลูกเนี่ยก็พ้นอกไปหมดแล้วนะครับเขาก็มานอนคิดดูว่า รักษาอยู่ที่อเมริกาก็คงเข้าๆออกๆโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ตายอยู่ดีค่าทำศพที่นี่อย่างกระจอกกระจอกก็ 1,200 เหรียญคิดแล้วนะครับก็ กลับไปตายอยู่ที่บ้านเกิดดีกว่าซึ่งมิสเตอร์สตามาติสนะครับก็มีบ้านเกิดอยู่ที่ประเทศกรีกนะครับไปอยู่ในกระท่อมเก่าของพ่อแม่ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีค่าทำศพที่นั่นก็แค่200 เหรียญนะครับก็ได้อย่างหรูหราเลยคิดได้แล้วก็ตัดสินใจเลยบอกลาลูกๆแล้วก็พาเมียนะครับกลับไปตายที่บ้านเกิดชื่อเกาะอิทาเรียทะเลอีเจียนประเทศกรีกไปอยู่ในกระต๊อบนะครับก็นอนสมไปขกทุกวันนะครับรอการมาถึงของความตายทิ้งให้เมียและแม่เนี่ยที่เป็นคนพยาบาลเนี่ยดูแลเขานะครับแล้วก็ว่ากันไปตามมีตามเกิดนะครับเหมือนคนเป็นมะเร็งทั่วไปแต่ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่งครับวันอาทิตย์เขาเกิดมีความคิดว่าไหนๆเราก็จะตายแล้วเนาะนะครับก็น่าจะเข้าไปใกล้ชิดตีสนิทกับพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งอย่างน้อยก็เวลาตายไปก็มีเส้นสายไปสวรรค์บ้างนะครับคิดสนุกกับตัวเองไปโบสถ์คิดได้ดังนั้นก็ตะเกียกตะกายนะครับยอมหอบแฮกๆนะครับเดินกระย่องกระแย่งกระย่องกระแย่งนะครับเดินไปที่โบสถ์นะครับโบสถ์ออร์โธดอกเนี่ยอยู่บนเนินเขานะครับของหมู่บ้านนะครับบรรยากาศดีมากโบสถ์เนี่ยนะครับสมัยเด็กๆเนี่ยปู่ของเขาเนี่ยนะครับเคยเป็นบาทหลวงอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เขาเคยได้ไปโบสถ์ครั้งเดียวนะครับได้เจอเพื่อนเก่าสมัยหนุ่มๆ 3-4 คนนะครับแล้วข่าวก็แพร่ออกไปว่าสตามาติสกลับมาบ้านนะครับแล้วก็แต่ว่าไม่ค่อยสบายนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็แวะเวียนมาเยี่ยมนะครับ มาเมาท์มอยอยู่นานเป็นชั่วโมงนะครับบางวันก็ถือไวน์แบบบ่มเองมาชวนดื่มเขาก็คิดว่าจะตายอยู่แล้วอะไรนักหนานะครับก็ดื่มนั่นเลยนะครับตายแบบสนุกยังดีกว่าตายแบบเซ็งๆหลายสัปดาห์ผ่านไปเขาก็รู้สึกแปลกๆว่าตัวเขามีเรี่ยวแรงดีขึ้นจึงพยุงตัวเองออกไปนะครับเดินไปเลียบรั้วดูสวนรกๆหลังบ้านได้กลิ่นแดดได้กลิ่นดินได้กลิ่นลมทะเลรู้สึกสบายตัวขึ้นอยู่มาวันหนึ่งเขาก็มีแรงมากพอที่จะลงมือขุดดินปลูกแครอทมันฝรั่งผักสวนครัว ไม่ได้ปลูกว่าหวังว่าจะได้กินหรอกนะครับแต่อย่างน้อยเมียเขาก็จะได้เก็บกินเมื่อเขาตายไปแล้วดังนั้นตัวเขาเองก็ออกมาดูแดดดูลมนะครับซึ่งเป็นแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนของเขาแล้วก็ทำให้เขามีความสุขนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นจากเตียงนะครับมาทำสวนทุกวันนะครับมาทำสวนทุกวันนะครับ เป็นเวลา6 เดือนโดยที่เขายังไม่ตายครับ นะครับและยังได้เก็บเกี่ยวผักผลไม้สวนครัวที่เขาปลูกคราวนี้เขาย่ามใจแล้วครับคิดการใหญ่ถึงขั้นนะครับเข้าไปถางพงไร่องุ่นนะครับอันรกรุงรังด้วยหญ้าของพ่อแม่เขาที่ท่านแก่เฒ่าทำเองไม่ไหวแล้วทุกวันเนี่ยเขาตื่นนอนตอนสายออกมาดูแดดขุดดินฟันหญ้ากำจัดวัชพืชหมักปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปจนบ่ายสองบ่ายสามแล้วจึงหยุดนะครับกินอาหารที่เขาทำเองผักสวนครัวที่ปลูกเองแล้วก็งีบหลับตอนบ่ายๆตื่นมาทีก็เกือบเย็นเขามักจะเดินออกไปเที่ยวครับตอนเย็นนะครับไปในหมู่บ้านคุยเจาะแจ๊ะคุยกับเพื่อนเก่าบางทีก็ดื่มไวน์บางทีก็ไปเล่นไพ่เล่นโดมิโนอยู่ร้านเหล้ากลางหมู่บ้านนะครับอยู่ถึงดึกดื่นก็กลับบ้าน วันเดือนปีผ่านไปอย่างรวดเร็วปีหนึ่งผ่านไปปีหนึ่งผ่านไปเขาก็มีแรงมากพอครับที่จะต่อเติมห้องนอนห้องกระท่อมออกไปอีก2ห้องเพื่อเอาไว้รับลูกๆหลานๆที่มาเยี่ยมจากอเมริกา แล้วก็ไร่องุ่นนะครับที่เขาลงแรงทำไปนะครับให้ผลผลิตที่น่าชื่นใจเขาทำไวน์ครับเขาทำไวน์ที่ทำได้ถึงปีละ400แกลลอนนะครับเวลาผ่านไปอีกปีแล้วปีเล่านะครับกับการทำงานหนักในไร่ชีวิตเดิมๆแบบบ้านนอกบ้านนอกกินอยู่อาหารปลูกผักปลูกเองนะครับแล้วก็ดื่มไวน์ไปโบสถ์ถือศีลแบบชาวกรีกออร์โธดอกซ์เจาะแจ๊ะสวนเสเฮฮากับเพื่อนเก่าหน้าเดิมๆจนเขาลืมไปแล้วว่าเขาเป็นมะเร็งปอดแล้วมาที่นี่เพื่อเตรียมตัวตายแดนครับไปพบเขาที่อิกคาเรียนะครับนั่นคือวันนี้สตามาติสครับอายุอยู่ครบ100 ปีและยังไม่ตายนะครับยิ้มปากกว้างยิ้มฟันขาวอยู่กลางไร่องุ่นโดยไม่มีสีหน้าวิตกกังวลนะครับกับอดีตหรืออนาคต ดูเขาจะลืมความตายไปแล้วนะครับเรื่องเล่านะครับจากนายแพทย์นะครับสันใจยอดศิลป์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับชีวิตอยู่ที่เราเลือกนะครับแล้วเรามองแล้วเราทำนะครับมองหาความสุขนะครับแล้วอย่างที่บอกความตายจะลืมคุณเองนะครับเลือกหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้เราลุกขึ้นมาทำในสิ่งดีๆนะครับการเจ็บป่วยบางทีก็เจ็บสามารถหายได้นะครับบางทีเนี่ยสิ่งที่เราคิดอาจจะไม่ถึงที่เราคิดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้นะครับจะช่วยให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับและมีความหวังกับการใช้ชีวิตนะครับไม่ว่าจะเจ็บป่วยแก่เฒ่าหรือเจอสภาวะวิกฤตนะครับยิ้มสู้ลุยครับแล้วคุณจะผ่านมันไปได้แน่นอนครับสวัสดีครับ